นี่เรือที่ดีไว้ มาคำเนี่ยครบรถบ่เหมือน จะทำเรือบ่เนี่ยบ่ได้ไปตาเกิดหน่อย เนาะ
คนเขามาเก็บแล้ว ตรงนี้ก็เยอะเองนี่เนาะ
ต่อไปฮะช่วง ไอ้แรงข้างไอ้บะทอกสโนได้ มือก็อู้จับแล้วอู้
ตะวงเดือนเลยเนาะ
มีความทรงจำเสมอ
<laughs> พอได้กินไหมเนาะ น่าจะไม่มีอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ มือก็ทุกโอเคแล้ว ไอ้ตัวมอง
โอ้
คนช่วยมาดิคนช่วย
มันไม่น่ามีหรอกไหม ดูสภาพแล้วเนาะ
เออ
อุ้ยนี่ยอดไผ่
นี่ล่ะ
ให้ช้างกินนี่อร่อยเลยได้นี่เนาะ
สุทนายล่ะ
เออ
นี่ล่ะนี่ล่ะ อืม
ไผ่ก็ดกด้วยเพราะว่าฝนไง ช้างกินนี่แบบ
ไปดูรู้สึกดีกู
ชิลเลย บ่ได้จ้อย ตรงนี้ก็เยอะนี่
คนในกะตีเหรอ
ทำไมมันน้อยแท้ มันเล็ก
คนในกำพูกระตัด
ย่อยสลายหมดเลยเนาะไหมเนาะ
อืม
ขี้ช้าง
ไม่เหมือนไอ
มันเป็นแบบ
ไม่เหมือนพลาสติกเลยพลาสติกมันสอง
เออ นูนเริ่มย่อยสลายโอ้ย
ไปพลาสติก200 ปีเนี่ยไป
ปลาไผ่
ไอ้ป้าเออ200 ปีไหม ให้กำลังอายุตอนสี่ก็เพื่อย่อยคือเหรอ
ร่มรื่นดีได้นี่ เป็นกกแบบสำรอง ให้ช้างอยู่ ได้ถูโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาหาหน่อไม้ไม่มีหน่อไม้เลย <laughs> เอาไปกินหมดแล้ว
นี่ไอ้ปะต๊อก
มันไม่ขึ้นใช่ไหม
ยก
แต่ตรงอื่นมันขึ้นนะ
แม่ยกปีนะ
นี่ ต้นไผ่แบบดกมาก สวย อยู่หลังคาชมพู ก็จะได้ไผ่อยู่ที่นี่กินทุกปีเลยนะคะ หน่อไม้เนาะโอ้ได้ไผ่กิน ได้หน่อไม้อุ้ยห้องน้ำไหม
ถ้าเกี่ยวเราจะปักถุงโบะโบะ
ไม่เขาปักธงดินหรือเปล่าที่แรกอะไม่เปิดดูดิระวังเด้อ มีอะไรไหม สะอาดไหม
อันนี้อาจจะกระบวน
น้ำยังใช้ได้ไหม
ได้
บอก เอาไว้ให้คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาใช้ได้อยู่ดิ
อาเมน่าจะเราเปิดไปเปิดตักโบได้เนี่ยไปตัวไอ้บังอะ เนี่ยเรื่องตอนที่กู
เยอะอยู่เนาะ ไม่มีหรอกค่ะกลับบ้าน <laughs> ไม่ได้กิน
คือกับปักวัดโชอ่อน
ลมลื่นมาก ดูฝั่งนู้น ปูเสื่อนอนได้เลยได้นี่ นอนเฝ้าช้างเนาะ มันยังไม่ขึ้น ควาญไมค์ว่ามันยังไม่ขึ้นเขาว่า แต่ที่อื่นมันขึ้นแล้วเด้ ไม่ อย่าทำ